สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ ไม้พลูนะครับ เป็นพญานาคทั้งตัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ความยาวประมาณ สามสิบห้าเซนนะครับ มาดูครับ ดูรายละเอียดใบหน้านะครับ ลวดลายนะครับ ทำจากไม้งิ้วดำนะครับ นี่ลูกค้าสั่งมาเหมือนกันนะครับ ดูลายลำตัวนะครับ จะขดเกลียวกันนะครับ ขดเกลียว เป็นให้มันตรงตรงลงมานะครับ ถึงหาง ส่วนปลายก็จะเป็นหางเลยนะครับ หางของพญานาค นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ